หลายคนเชื่อว่าการลงทุนทางการศึกษาย่อมสร้างผลกำไรมหาศาลให้กับทุกชีวิต อย่างกรณีนักศึกษาเวียดนามที่ยอมเสียค่าใช้จ่ายแพงขึ้น เพื่อแลกกับการได้มาเรียนในประเทศไทย เพียงเพราะต้องการมีทางเลือกที่หลากหลาย รวมทั้งได้เปิดประตูสู่อนาคต ตลอดจนเรียนรู้การใช้ชีวิตในต่างแดน ที่สำคัญมีโอกาสสัมผัสกับเทคโนโลยีอันทันสมัยมากมายหลายด้าน
Là học sinh công nghệ bưu chính viễn thông thì điều quan tâm đặc biệt của chúng em tất nhiên là bộ môn công nghệ thông tin và trở thành người i tê tương lai. Em thì đã từng đến Thái một lần và đã được tham quan cung điện Hoàng gia Thái Lan.
ในเลชุงเฮียวนักศึกษาจากเวียดนาม เป็นผู้หนึ่งที่สนใจมาเรียนที่เมืองไทย ด้วยเหตุผลที่ว่าเมืองไทยเป็นเมืองน่าอยู่ สะอาดสะอ้าน อีกทั้งคนไทยยังมีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีมาก ส่วนความโดดเด่นด้านการศึกษาเลชุงเฮียวบอกว่าสถาบันอุดมศึกษาของไทย มีสาขาวิชาให้เลือกเรียนหลากหลาย ตลอดจนยังสามารถตอบสนองความต้องการได้เป็นอย่างดี โดยอนาคตตั้งใจว่าจะมาศึกษาต่อด้านบริหารธุรกิจ เทคโนโลยีสารสนเทศ และการบิน เมื่อถามถึงสถาบันการศึกษาที่ต้องการศึกษาต่อ เลชุงเฮียวให้ความสนใจวิทยาลัยอินเตอร์เทคลำปางเป็นพิเศษ วิทยาลัยอินเตอร์เทคลำปางเป็นสถาบันอุดมศึกษาเอกชนของประเทศไทย ได้รับการอนุญาตให้จัดการศึกษาระดับปริญญาตรี ในคณะบริหารธุรกิจ คณะบัญชี คณะศิลปศาสตร์ คณะวิศวกรรมศาสตร์และเทคโนโลยี ล่าสุดปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง เปิดสอนระดับบัณฑิตศึกษา หลักสูตรบริหารธุรกิจมหาบัณฑิต สาขาธุรกิจจีนไทย ปัจจุบันวิทยาลัยอินเตอร์เทคลำปางลงนามความร่วมมือในการแลกเปลี่ยนนักศึกษาคณาจารย์ กับสาธารณรัฐประชาชนจีน รวมถึงประเทศเกาหลีมาอย่างต่อเนื่อง และจากนี้ไปกำลังจะก้าวเข้าสู่ข้อตกลงความร่วมมือกับสาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนามด้วย
สิ่งสำคัญก็คือเราก็จะ ให้นักศึกษาที่เป็นชาวต่างชาติที่มาเรียนกับพวกเรา หรือนักศึกษาไทยที่ไปเรียนในต่างชาติก็แลกแลกเปลี่ยนกัน ซึ่งเราก็จะมีประเทศจีน ประเทศเกาหลีที่เรา มี เอ็ม โอ ยู ร่วมกันนะคะ แล้วก็เนี่ยค่ะ ซึ่งเราก็คิดว่าเราก็คงจะมี เอ็ม โอ ยู ร่วมกับประเทศเวียดนามเหมือนกันนะคะ ถึงแม้ว่าจะเป็น มหาลัยที่อยู่ในต่างจังหวัด หรืออยู่ในจังหวัดลำปาง แต่ก็ไม่ได้ไกลจากตัวเชียงใหม่ แล้วก็ไม่ได้ไกลจากกรุงเทพ แล้วก็เป็นเมืองที่สะดวกสบาย เรียบง่าย แต่เรามีความรู้สึกว่าเอื้อเฟื้อต่อกัน ความปลอดภัยเป็นอันดับแรกค่ะที่นักศึกษาจะต้องได้รับนะคะ และเราก็ยินดีที่จะดูแลเป็นอย่างดีค่ะ
แม้ว่าการศึกษาต่อในมหาวิทยาลัยเอกชนของไทยค่อนข้างจะมีค่าใช้จ่ายสูง แต่นักศึกษาเวียดนามค่ะ ก็พร้อมที่จะตัดสินใจไปศึกษาต่อที่ไทย เนื่องจากพวกเขาเห็นว่าเป็นการลงทุนที่แสนจะคุ้มค่า เมื่อแลกกับความรู้ที่ได้รับกลับไป วันฉัตรคำวงศาถ่ายภาพ อนุมาถิ่นทวี รายงาน